ครับสำหรับใครที่ใช้ vivo Y19s หรือว่า vivo ที่ใช้ Funtouch OS 14 นะครับ ในส่วนของการรีเซ็ตเครื่องนะครับ ให้เราไปที่ Setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นเพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็เจอในส่วนของเกี่ยวกับระบบนะครับตัวนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีตัวเลือกการรีเซ็ตนะครับ ก็มีให้เลือก รีเซ็ต Wi-Fi Bluetooth แอป การตั้งค่าต่างๆหากเพื่อนต้องการรีเซ็ตค่าเริ่มต้นเป็นแบบโรงงานก็คือเหมือนตอนที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ก็เลือกลบข้อมูลทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับระบบก็จะให้รีเซ็ตบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ในส่วนของการรีเซ็ตนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดระบบก็จะบอกว่าขณะนี้ลงชื่อเข้าใช้อะไรอยู่ก็ลบข้อมูลทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำการรีเซ็ตเป็นการเริ่มต้นจากโรงงานนะครับ รายละเอียดต่างๆเพื่อนลองอ่านดูนะครับ ก็จะลบทั้งหมดจากภายในเครื่องนะครับ จากนั้นก็กดลบข้อมูลทั้งหมด ก็ทำตามขั้นตอนตามระบบ เครื่องก็จะทำการลบก็รีบูตเข้าหน้าเหมือนเราเปิดเครื่องตอนแกะกล่องนะครับ